ให้คนละหนึ่งฟองนะอ่ะที่
แข็งแรงแข็งแรง
ให้
ตาเพตาทำ
เปลือกแข็ง วันนี้นะคะเราจะมาเที่ยว Land Labs ค่ะ เป็นฟาร์มวิทยาศาสตร์นะคะ ซึ่งอยู่ใจกลางทุ่งนา ที่จังหวัดนนทบุรี พี่แกสวัสดีค่ะ
ทำไมพี่ไม่รู้ว่าตูนมา
ไม่ได้บอก เพตาสวัสดีป้าเก๋ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ นี่เจ้าของ Land Labs ค่ะ
Landlab นะคะเป็นพื้นที่การเรียนรู้อยู่ใกล้ๆกับกรุงเทพอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีนะคะที่นี่เราก็ตั้งใจจะทำให้เป็นพื้นที่กิจกรรมสำหรับครอบครัวนะคะคอนเซปต์ของเราก็คือวิทยาศาสตร์กลางทุ่งนะคะเด็กๆก็จะได้เล่นกิจกรรมตลอดทั้งวันนะคะเรียนรู้เรื่องราวกับธรรมชาติแล้วก็วิทยาศาสตร์ที่สำคัญก็ได้ใกล้ชิดธรรมชาติแล้วก็ได้เรียนรู้จากประสบการณ์ตรงค่ะ
ค่ะ
ก็เลยแต่ว่ารับรองวันนี้ได้ภาพแบบ เดี๋ยวมี YouTube Channel เพตา
โอ้
งั้นเดี๋ยวเราขออนุญาตเรียนเชิญด้านในกันก่อนดีไหมคะ เดี๋ยวเรามารู้จักทีมวิทยากรแล้วก็มาทำความรู้จักกับแต่ละครอบครัววันนี้ธรรมดาไม่ได้ขอปิดท้ายด้วยท่าประจำครอบครัวด้วยนะคะ
หนูชื่ออะไรลูก ชื่ออะไรนะคะ
เพตราลีนวงศ์ค่ะ
มาครบเลยนะคะ บ้านเพตรานะคะ เพตราค่ะ พี่ตูนค่ะ แล้วก็พี่พีทค่ะ
หนึ่ง สอง สาม
หนูชื่ออะไร
ชื่ออะไรคะ
ชิตา
ชิตามากับใครคะ
แม่ชื่อ
แม่
แม่ชื่ออะไรคะ
คุณแม่ชื่ออัญชิชา
โอ้ ท่าประจำครอบครัวชิตาหน่อย
ทำคนเดียว
เดี๋ยวนะ
แม่ไม่ได้ค่ะ
ต้องเสาเลยต้องเสา
คุณแม่ไหวไหมไหวไหม
ชิตาทำท่าประจำครอบครัวคนเดียวนี่วันทุกที เขาจะไปจับปลากันก่อนนะคะฐานนี้รับรองว่าเพตาไม่ทำแน่นอน
ว่าเหงือก ใครเคยเห็นเหงือกปลาบ้าง เหงือกปลาสีอะไร
ทุกสีเลย
ทุกสีเลยเป็นเลน สีแดงอันนี้เป็นปลาจำลองอันนี้เขาเรียกว่า ไม่ใช่เขาเรียกว่าไฟล้วงเข้าไปลองล้วงเข้าไปจับปลาให้หน่อย
ได้ไหม
ซ้อม
โอ้ยมันลึกโอ้เดี๋ยวนะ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 เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่แบบตั้งปลาให้ดีกว่ามา
โบสไปแล้ว
เย้ ได้ปลาแล้ว โอเคเด็กๆค่ะโอเคนะพร้อมนะ1 2 3นั่งลง
โอ้ตัวใหญ่มาแล้ว เวลาวิทยาศาสตร์จะมองนะเขามองระดับสายตาเด็กๆนั่งลงแล้วดูซิปากปลาเขาทำยังไงเวลาเขาอยู่ในน้ำเขาหายใจแบบไหน บ๊อบบ๊อบบ๊อบเขาฮุบอะไรเข้าไป เขาฮุบอะไรเข้าไปเด็กๆเขาฮุบน้ำในน้ำมีอากาศเหมือนกันมาดูเหงือกปลาจริงๆกันดีกว่า เห็นไหมคะเห็นเหงือกจริงๆไหมเหมือนที่เราทดลองไปเมื่อกี้ไหม เห็นไหมคะ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวรอนะคะ นี่นะคะจะเป็นฐานที่2นะคะเขาจะให้เด็กๆไปเก็บดอกไม้แล้วก็มาทำสบู่กันนะคะ
มีสีเหลืองด้วยนะพี่ตาไม้สีชมพูก็มี
yellow ไหมคะไหนลอง yellow สิคะว้าวค่อยๆเด็ดค่อยๆเด็ดจับที่ก้านลูกคุณแม่สอนทำอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็หัก
สวยจังเลย สีอะไรนะ
แดงเลย
Yellow เก่งมาก นี่ค่ะกำลังทำสบู่นะคะแล้วก็ดอกไม้ที่เราเก็บมานะคะมาใส่ในพิมพ์สบู่
เดี๋ยวให้เวลาเด็กๆนะคะในการ create สบู่ของเราใครได้พิมพ์สบู่ไปแล้วไหนโชว์พิมพ์สบู่หน่อย
จริงเราก็ยังอยู่ในช่วงที่เราแบบควรแบบดูแลความสะอาดอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะก็เลยอยากให้เด็กๆลองทำสบู่เองเอากลับไปใช้ล้างมือหรือว่าถูตัวที่บ้านเพราะว่าอันนี้เราไม่ได้ใส่สีใส่กลิ่น ให้เด็กๆใช้ดอกไม้ที่ปลูกขึ้นในธรรมชาติของเราเอามาใส่แล้วก็ตกแต่ง ทำของเขาเอง
ระวังโดนน้อง น่ากินมากเลยอ่ะ นี่เพชรตากินไก่ทอด
ไข่เป็ดสีอะไรคะ
สีแดง
สีอะไรสีขาวนะเบาๆนะคะ เอาเดี๋ยวโอ้โหดังตุ๊บเลย
อะไรนะไข่
ค่อยๆใส่เลย
จะบอบบาง
อ่ะให้เพื่อนลองจับเป็ดอยู่ไหนนะ เป็ดอยู่ไหนนะ รู้จักไหมนะ
เก็บไข่ไก่เลยนะ
มาเลยมาเลย นะเดี๋ยวเราไปเก็บไข่กันก่อนนะคะ ไหนไข่ไก่ไหนใครเจอแล้วไข่ไก่
นี่ไงไอใบใหญ่ๆไหม โอ้ยเก็บใบใหญ่เลยอะ ชอบไข่ โอ้ ให้พี่นัทดู ให้มันกินจากมือให้มันกินจากมือ นี่ไงนี่ไงนี่ทำแบบนี้อ่ะเราทำแบบนี้
บูมเอานี้
ให้เขากิน ชอบไหมคะ
เอามือเลย ขอใบหนึ่งครับ ก็คือได้ บูมมานี่
ว้ายเราถือดีๆค่ะ
เป็นเรื่อง
อุ้ยพี่ตาอุ้มไก่ไหม
โอ้น่ารักจังเลย ตัวหนักกว่าเพตาหรือเปล่าเนี่ย
เมื่อกี้เราไปเก็บไข่เป็ดกับไข่ไก่ใช่ไหมไข่สีขาวๆเนี่ยเป็นไข่ของอะไร ไข่เป็ดแล้วไข่สีนี้ล่ะเป็นไข่อะไร ไข่ไก่ แล้ววันนี้พี่แบบตอกไข่มาให้ดูข้างในเป็นไข่เป็ดถ้วยไหนเป็นไข่ไก่
บูมดู
อุ้ยหาอันไหนเป็ดอันนี้เป็ดไหมอันไหนเป็ดเป็ดไข่แดงจะใหญ่ๆใช่ อันนี้ไข่ไก่
โอเคอันนี้เป็นไข่ที่เด็กเก็บมาเมื่อกี้นะคะพี่แบบเอาไปล้างไว้ให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวให้คนละหนึ่งฟองนะอ่ะแข็งแรงแข็งแรง
ให้พี่สาวตาเพตาทำเปลือกแข็งเปลือกแข็ง นี่ นี่ ไข่โคกค่ะ
หยดลงไปเอาให้ลงหลุมให้ลงหลุมลงหลุมว้าว
น้ำตาลจะกินไหมลูก
ชิมไหมคะ
ชิมไหมคะ
ชิมไหม ตักเองกับมือ
อร่อยไหม ให้แม่ชิมนะ
จริง จริง
อร่อยกว่าที่แม่ทำเมื่อกี้อีกอ่ะ
นี่มีใครเคยเห็นไหมว่ามันคืออะไร ไปดูดิ เอ๊ะ อะไรไหมคะ สิ่งนี้นะคะมันม่วงเนี่ยมีในสวนของเราด้วยแต่ว่าเขาไม่ได้อยู่บนดินนะเขาอยู่ใต้ดินเราจะให้ไปตามหามันกันแต่ว่าไม่ต้องไปขุดขนาดนั้นเดี๋ยวพี่ฟางให้ไปเก็บใบ ใบไหนเนี่ยเป็นใบของต้นมันม่วง
ฟังดูซิว่าใช่หรือเปล่าใบนี้หรือเปล่า
กลับไปที่เดิมกลับไปที่เดิม
ใบนี้หรือเปล่า
เอาละนะเหลืออีก10 วิสุดท้าย หมดเวลา คิดว่า
ใช่ใบมันไหม
ใช่ใบของมันม่วงหรือเปล่า
ใช่ไหม
ใช่เหรอ อ่ะเฉลยก่อนใบนี้ยังไม่ใช่
อันนี้
เพตาบอกว่าอันนี้ใช่คือใบ อันนี้เป็นใบของข่า
ยังไม่ใช่
ไหนใครมีใบเหมือนของคูเปอร์บ้าง
นี่ค่ะ
เด็กๆด้านหลังใบเขาเป็นสีอะไร
พลิกสิ
ดูหน่อย ใบนี้คือใบของต้น
มัน
มันม่วงถูกต้อง เก่งมากปรบมือให้หน่อย
เอา อันนี้วางอันนี้ก่อนประกบควบคุมมันให้ได้ก่อน
ทำไมมันไม่แบนน่ะ
แผ่นใหม่มี
แล้วแถวแรก ค่ะแล้ววันนี้นะคะชุดของเราทั้งหมดก็เป็นชุดจาก Mini Size Me นะคะเพราะว่าเวลาเรามาฟาร์มเนาะก็จะอาจจะมีเชื้อโรคแบคทีเรียนะคะชุดเรา anti bacteria ค่ะทำจากผ้าฝ้ายทอมือย้อมสีธรรมชาติด้วย ทุกอันค่ะต้องใช้ทุกอันค่ะแค่แล้วใส่นมข้นหวานไหมคะสีขาวด้วยไหมคะ เอาด้วยอ่ะคุณแม่ทำให้ค่ะ รูปหัวใจรูปหัวใจ โอ้ย เราจะไปลงเรือกันนะคะ พายเรือครั้งแรกของตูนและเพตรานะคะซึ่งพี่เขาจะปล่อยเรือไปแล้วค่ะจะวนอยู่กับที่หรือเปล่าไปลุ้นกันนะคะชนปุ๊บ